หลังจากที่เราต่อขนตาที่โกอินเตอร์เป็นในประเทศ Japan นะคะอาจารย์ขา
ครับผม
ในตอนนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับคอนแทคเลนส์การเลือกสีคอนแทคเลนส์ให้เหมาะสมกับดวงตาของเรานะคะ
อืม
เรามีผู้เชี่ยวชาญด้วยค่ะอาจารย์ขา
ครับเป็นใครครับ
นั่นก็ นั่นก็คือนะคะคุณอุมารินทร์ผู้การค่ะ The Contact Lens ศูนย์หนึ่งนั่นเองค่ะ
พบกับเธอเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ั บ ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นครับ ชื่อคุณ
Eyes ค่ะ
แล้วแล้วอายแล้วออกทีวีทำไม
Eyes ที่แปลว่าตาค่ะ
อ๋ออายอายแปลว่าตาเออนึก
อ๋อถึงว่า
ค่ะ
ว่าอาย อายแล้วก็คือมาออกทีวีทำไม
โอ้ไม่อาย
ไม่อายอ่ะ
ไม่อายไม่อาย
ไม่อาย
ทีนี้
ค่ะ
เลย
ถามกันเลยดีกว่าถามเลยอันนี้ใส่คอนแทคเลนส์มาด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
เหรออันนี้เลือกสีอะไรอะครับคุณอาย
อ่าอันนี้เป็นสีเทาค่ะ
สีเทา
ค่ะ เป็นสีเทา
ค่ะ
อ่า
เพื่อที่แบบว่าเราเป็นคนที่สีตาดำมากค่ะถ้าสมมติว่าเราไปเลือกสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันจะดูกลืนไป
อ๋
อ๋อ อุ๊ยอุ๊ย
ค่ะ
อ
อุ๊ยเดี๋ยวขอขยายความก่อน
ว่า
ว่าการเลือกสีคอนแทคเลนส์ให้เหมาะกับดวงตาเราสีผิวเรา
ครับ
ต้องเลือกสีอะไรแบบไหนคะเมื่อกี้พูดกันไปแล้วใช่ไหม
อ่ะ
ค่ะ
คะยกตัวอย่างคุณคุณ
อ่ะระหว่างสีผิวกับสีดวงตาจริง กับสีดวงตาดำ
อ่ะ
อันไหนสำคัญมากกว่าในการเลือกคอนแทคเลนส์
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการลุคเซ็กซี่นิดนึงอะค่ะก็คือจะ
อืม
อ่า
ให้เลือกเป็นสีเทา
เลือกสีเทาเพราะว่าเวลามองไปแล้วเนี่ยมันมีมีความรู้สึกเอ่อตามันจะดูแล้วเป็นไงเอ่ย
สีเทา มันจะก็ดูแบบว่าเซ็กซี่เหมือนสาวฝรั่งอะค่ะ
อ่
อ่ะเหมาะ
อา
า
สำหรับคนที่ดวงตาดำเข้มถูกไหมแล้วถ้าเกิดคนคนดวงตาดำที่สีเอ่ออ่อนลงมาใส่สีเทาไม่ดูเหมือนตาเป็นฝ้าฟางเหมือนคนอายุแก่ๆเหรอคุณอาย
ประมาณนั้น เข้มต้องการลุคเซ็กซี่ ก็ต้องก็ต้องเลือกที่แบบว่าเขาเขาเข้ากับหน้าเราอะค่ะ ยังไงจริง ๆ แล้วว่าต้องต้องอยู่ที่ความชอบด้วยอะค่ะไม่มีกฎ
อ๋อ
อ๋อ
ตายตัวในการเลือกสี
ไม่มีกฎตายตัว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอืม
ค่ะมาพูดถึงการเลือกคอนแทคเลนส์บ้าง
ค่ะ
เออ
เขาบอกว่าต้องมีค่าวงตาวัดอะไรอะไร
อ๋อ
อ่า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 
งงค่ะงง
อ๋ออ๋อตัวนี้จะมี base ก็คือตัวที่เป็นเขาเรียกว่าความโค้งค่ะ
อ่ะ
อ๋
ค่าความโค้ง
อ่ะความโค้งอะไรยังไงคะความโค้งความ
อ
อ่ะ
กว้าง
อ่า
ความโค้งอันนี้มีอยู่ข้างหลังกล่องเลยค่ะ
ดูได้จากตรงไหนคะอย่างนี้
คือต้องเคลียร์กับท่านผู้ชมนิดนึง
ข้างหลังกล่องตรงนี้เหรอคะ
เพราะว่าจริงๆ
นี่ค่ะ
ลูกตาเราเนี่ยท่านผู้ชม
แปดจุดหก
มันจะมีความโค้งของลูกเอ่อของแก้วตาถูกไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ของแก้วตามันจะมีความโค้ง ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีความโค้งที่ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันก็คืออย่างค่าความโค้งเนี่ยค่ะ อย่างเป็นเลนส์ทั่วไปอย่างเงี้ยในประเทศไทย ค่าความโค้งจะอยู่ที่ แปดจุดหก ค่ะ
อืม
อาจถ้าคนที่ใส่แล้วแบบมีอาการเคืองตานะคะ อาจจะเล็กหรือใหญ่กว่านี้
ค่ะ
อ๋
อ๋อ
นะคะ
อ
ค่ะใช่มันคือมันไม่พอดีอะค่ะ
ครับ
มันจะหลวม <coughs> ทำให้รู้สึกแบบเคืองตา
ทีนี้อีกอันหนึ่งถ้ากับถ้าเกิดว่าคนผิวสองสี
ค่ะ
ค่ะ
ดวงตาดำเข้ม
ค่ะ
แนะนำว่าเป็นสีเทาใช่ไหม
สีเทาค่ะเพื่อ
แล้วนอกจาก
ค่ะ
ให้
สีเทามีสีอะไรได้อีก
โอ้มีเยอะมากเลยค่ะจริงๆคอนแทคเลนส์มีทั้งหมดเอ่อแปดถึงเก้าสี
ฮะ
อันนี้ไม่แน่ใจนะคะจะมีแบบว่าสีเทา
ครับ
สีน้ำตาลสีดำ
ฮะ ครับ ฮะ
ชมพูเขียววันนี้มีเขียวมาให้ดูด้วย
อ่
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ค่ะ
า
ใช่ค่ะฟ้า
จ้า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  อ่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้รูปแบบล่ะคุณอายรูป
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แบบเนี่ยบางทีเนี่ย ที่เราเห็นโดยทั่วไปจะเป็นสีเดียวหมดเลย แล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
บางอันเนี่ยที่ผมดูที่ผมจับขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยคือจะเป็นขอบอีกสีหนึ่งข้างในอีกสีหนึ่งแล้วก็คือเป็นสามระดับความเข้มของมันเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ก็คือเหมาะสำหรับดวงตาของสีตาแบบไหนล่ะครับ
อ่ะอันนี้นะคะคอนแทคเลนส์อันเนี้ยค่ะจะเป็นรุ่น three tone ค่ะจะเป็นสาม
Three tone
สามสี
อ่า
ค่ะและอย่างที่รุ่นที่ไอใส่เนี่ยค่ะเขาจะเรียกเป็นรุ่น one tone
อ๋
อ๋อ ก็คือมีสี
มีสี
อ
เดียวอ๋อ
เดียวค่ะเพื่อให้มันดูกลืนไปกับตา
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ คุณไอคะในร้านของคุณไอเองเนี่ยเขาบอกว่ามีคอนแทคเลนส์ที่แบบว่า
อืม
limited ด้วยเหรอ
Limited
มันยังไง
ยังไงคะ
Edition ใช่
อ่ะ
ยังไงคะ
ค่ะ
หน้าตาเป็นยังไงครับ limited
อ่ะ นี่ค่ะก็คือเป็นจะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ
อ๋อที่ผมจับเนี่ยเหรอ
โอ้ยอาจารย์จับของดีกันนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นรุ่น
เออ
Limited Edition ค่ะจะเป็นรุ่นที่แบบว่าเอ่อได้รับเกียรติจากผู้นำเข้าอะค่ะนำเข้ามาให้เราโดยเฉพาะ
ครับ อืม
ค่ะ
อืมคือแบรนด์อื่นไม่มี
ครับ
แบรนด์อื่นไม่มีค่ะนอกจากตัวแทน
ค่ะ
อืม
จำหน่ายของเรา
คือ
ครับ
เท่านั้น
มีสีอะไรบ้างคะ
อ๋อที่เป็นเป็นสามโทน
สามโทน
ใช่ค่ะเป็น three tone
เออทีนี้อยากให้คุณไอเนี่ยเตือนท่านผู้ชมนิดหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าอยากจะใส่คอนแทคเลนส์ให้ระวังเรื่องความสะอาดอย่างไรบ้างมีวัสดุอะไรหรือว่าอุปกรณ์ยังไงในการที่จะรักษาความสะอาด
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
เอ่อในเรื่องของการใส่นะคะก็คือการเปิดขึ้นมาจากขวดเลยเนี่ยค่ะไม่ควรแกะแล้วใส่เลย
ครับ
อ๋อเหรอ
เพราะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะในตัวขวดเองเนี่ยมีตัวใช่ค่ะรักษาเลนส์ซึ่งเลนส์เนี่ยค่ะที่อยู่ในกล่องแบบเนี้ยค่ะยังไม่ได้แกะสามารถอยู่ได้ห้าปี
มีน้ำยาอยู่ปะ อ๋อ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 ถูกถูก ครับ โอ
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว้แกะให้คุณผู้ชมดู
มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีมีตัวที่รักษาเลนส์อยู่ในนี้น้ำยารักษาเลนส์นะ
อ่า
อ๋อ อันนี้ก็
คะ
อ่าเพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเด็กที่กำลังเริ่มเป็นวัยรุ่น
คือแกะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ซื้อมาปุ๊บ
อืมแกะใส่เลยค่ะ
อยากใส่ไง
ใส่เลย
ด้วยความรีบนะไอ้นี่แนะนำว่า
ใส่เลย
อ่ะ
ควรอย่าควรเลี่ยงอย่าทำโดยเด็ดขาด
เรียง ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ให้เอาจากขวดขึ้นมาแล้วใส่เลย
ใส่เลยไม่ควร
นั่นจะทำยังไง
เออ นั่นแหละสิ
อ่ะก็คือแกะนะคะแล้วเขาจะมีเอ่อตัวตลับนะคะอยู่ในนี้
อ่าตลับในนี้มา
ตลับอ่
อ่าค่ะ
ให้ ค่ะ
า
แกะแล้วทีนี้หลังจากนั้นนะคะให้แช่น้ำยาไว้ก่อนประมาณสี่ชั่วโมง
ประมาณ สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโม
ค่ะเพื่อให้
อ๋อ
ง
เลนส์ค่ะเขาคลายตัวเอ่อตัวรักษาเลนส์ออกก่อนนะคะ
ครับ อืม
ค่ะแล้วหลังจากนั้นพอเอ่อพอครบแล้วก็โอเคก็ใส่ได้ปกติแต่ระยะเวลาในการใส่ไม่ควรเกินแปดชั่วโมงค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ่า แล้วคอนแทคเลนส์นะคะหนึ่งกล่องหนึ่งคู่เนี่ย เราใช้ได้กี่ครั้งอืม
อ๋อ อ่าหลังจากเปิดขวดแล้วนะคะสามารถอยู่ได้หนึ่งเดือนค่ะ
ค่ะ หนึ่งเดือน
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 หลังจากนั้นต้องตัดใจทิ้งไปนะ
ทิ้งค่ะทั้งตลับและ
อืม
ทั้ง
ตัวเลนส์
ทั้งหมดเลยทิ้งเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าเราดึงดันจะใส่ต่อไปอีกล่ะคะ
ครับ
อืมอันนี้ไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ
ไม่ปลอดภัยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นอยากให้คุณอายเนี่ยฝากถึงท่านผู้ชมนิดนึงหรือว่าน้องๆที่ชมรายการอยู่หรือว่าท่านผู้ปกครองที่มีลูกหลานที่อยากจะใส่คอนแทคเลนส์อยากจะเปลี่ยนสีแววตาหรือต่างๆเนี่ยว่าให้คำนึงถึงอะไรบ้างครับฝากนิดนึง
ค่ะ
ค่ะเอ่อในส่วนของคนที่อยากใส่คอนแทคเลนส์นะคะไออยากให้ concern เรื่องเอ่อความปลอดภัยนะคะคือใส่แฟชั่นนะคะใส่เพื่อเสริมบุคลิกอะค่ะได้เลยแต่ว่าต้องทำให้ถูกต้องกรรมวิธีค่ะหลังจากนั้นก็จะแบบปลอดภัยแล้วก็เอ่อ ใช้ได้ใช้ได้ต่อเนื่องยาวนานไม่มีปัญหาเหมือนในข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อืม ค่ะ
งั้นให้คุณอายฝากนิดหนึ่งว่าถ้าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยติดต่อ
่
ค่ะ
ยังไงอะไรยังไงที่ไหนครับ
อ่าค่ะก็มีในส่วนของ Facebook นะคะ Facebook ก็เอ่อ The Contact Lens ศูนย์หนึ่ง ค่ะ หรือสมัครตัวแทนจำหน่ายได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า หก หก ค่ะ
ครับผมเอาละวันนี้ก็ได้ข้อมูลดีๆในเรื่องของการเลือก
อืมค่ะ
คอนแทคเลนส์ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบนะครับเรื่องการรักษาความสะอาดดวงตาของเรานะครับวันนี้ขอบคุณคุณอายมากเลยนะครับ
ค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่
ครับผม
ค่ะ
ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับติดตามรายการสวยหล่อ Perfect ไม่ต้องรอชาติหน้าทางช่อง เนชั่นทีวี ยี่สิบสอง นะครับทุกวันพฤหัสครับ เก้าโมงครึ่งรับรองเจอกับหน้าสวยๆแบบคุณปูนหน้าหล่อๆแบบผมอย่างเงี้ยอยากสวยอยากหล่อไม่ต้องรอชาติหน้าต้องติดตามชมรายการสวยหล่อ Perfect วันนี้เราลาไปเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ